นะครับ สิ่งนี้ เราอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่าการทำงานของชมรมเวชกรรมเนี่ย เราร่วมกับเครือข่ายร่วมกับตำรวจนะครับ ในพื้นที่นะ ฝังตัวเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะคดีชมพู่เนี่ย นะผมบอกได้เลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ตำรวจเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีน้ำยา แต่หลักฐานเนี่ยนะครับ มันเกิดปัญหาจากแพทย์ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้ นะครับเมื่อแพทย์ไม่สามารถระบุการเสียชีวิตได้ และ ดี เอ็น เอ ที่ออกมาเนี่ยไม่ตรงกับ นะครับผู้ต้องหา คนใดเลยนะครับ ในหมู่บ้านกกอก นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันถึงเกิดปัญหาว่ามันปิดคดีนี้ไม่ลง มันทำให้สามารถไม่สามารถที่จะจับคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ได้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น เราบอกได้เลยว่า ผมไม่เคยโกรธลุงพลนะ ลุงพลจะรวยลุงพลจะไปเป็นดาราหรือจะไปอะไรผมไม่เคยอิจฉา นะ ผมอยากบอกลุงพลเลยว่าการที่ Amarin Tv เนี่ย นำเสนอข่าวเนี่ย ใจผมเนี่ยไปขอขมาลุงพลที่ Amarin Tv นะโดยการผ่านสื่อ Amarin Tv เนี่ย ผมถามว่ามันมากเกินไปหรือเปล่า ผมว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบ่อยครั้ง ผมไม่เคยเห็นท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องให้ผมไปขอขมาหรือดำเนินคดีอะไรกับผมเลยนะแต่การที่ Amarin Tv เนี่ยออกสื่อเนี่ยนะครับว่า ผมเนี่ย นะ ลุงพลจะต้องให้ผมไปขอขมาเนี่ยนะครับที่ Amarin Tv พี่น้องประชาชนคนในประเทศคิดดูสิครับว่า ในคดีครูจอมทรัพย์เนี่ยผมโดนด่ามาสองล้านกว่าคอมเมนต์ ผมทนได้มาสิบเดือน คดีลุงพลเนี่ยจะทัวร์ลงผมจะร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคนห้าร้อยคนพันคน ผมไม่ได้สนใจหรอกนะครับเพราะว่าลุงพลเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วโดยการเชื่อนะครับหมอผีโดยการเชื่อนะครับใครบางคนนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อว่ายังไง เมื่อ ลุงพลเลือกทางเดินที่จะขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมก็คือทางศาล ผมก็จะไม่พูดนะครับแล้วผมก็จะให้ศาลเป็นผู้พิจารณาและเป็นผู้ตัดสินผมว่าสิ่งที่ผมได้พูดนะครับ ว่าผมทำผิดกฎหมายหรือไม่ ให้กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ตัดสิน นะครับ ผมไม่เคยที่ไปเสนอเงินนะครับตามที่ นะครับนักปั้นนะครับนักปั้นลุงพล ไปพูดในรายการวิทยุ เอฟ เอ็ม นะ นะของในเครือข่ายของช่องสามนะว่าผมเนี่ยมีการเสนอเงิน นะครับเป็นแสนเนี่ยไม่ให้ลุงพลมาฟ้องผม คนอย่างอัจฉริยะถ้าพี่น้องประชาชนรู้จักมานานนะครับ ผมไม่เคยครับที่จะต้องไปต่อรองหรือไปคุยเพื่อจะให้ไม่มาฟ้องผมนะแล้วก็เรื่องสำคัญก็คือว่า ผมรู้ว่าลุงพลเนี่ยอึดอัดแล้วก็ลุงพลเนี่ย เป็นเครื่องมือของคนพวกนี้นะครับแต่ผมอยากจะเตือนลุงพลนะครับว่า ผมอยากให้ดูอะไรบางอย่างนะอ่ะผมให้ดูนิดหนึ่งนะครับ คำฟ้อง อันนี้เนี่ยนะครับ ผมได้รับคำฟ้องนะ มาจาก ทนายเองที่มีการส่งเอกสารคำฟ้องเนี่ย ที่มีการฟ้องผมเนี่ยนะครับ ให้สื่อมวลชน ถ่ายแล้วมาให้ผม เนี่ยพี่น้องประชาชนคิดดูนะครับว่าอันนี้เป็นคำฟ้องนะครับ ที่มีการฟ้องผมนะครับ ที่ศาลอาญารัชดา นะครับ โดยที่มีการ ส่งคำฟ้องมาให้ผมล่วงหน้าแล้ว นะครับ นะ โดยที่มีการส่งคำฟ้องมาให้ผมล่วงหน้าก็คือส่งข้อสอบให้ผมตรวจแล้ว ว่า ฟ้องอะไรผมบ้าง ผมถามพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับว่า นักกฎหมายที่มีการส่งคำฟ้องให้คู่ต่อสู้ผ่านสื่อมวลชน นะครับ แบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่า ผมถึงอยากจะเตือนลุงพลนะครับกับครอบครัวว่า วันนี้เนี่ย เป็นคนดังแล้ว นะครับไปหาเงินนะครับ ลุงพลจะรวยร้อยล้านหรือสองร้อยล้านสามร้อยล้าน ผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง ผมก็ไม่เคยอิจฉาลุงพลนะไม่เคยอิจฉาลุงพลแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่า ลุงพลจะรวยหรือจะดังขนาดไหนนะครับ ผมยืนยันนะครับว่า ผมไม่ได้กล่าวหาหรือดูถูกนะครับลุงพล นะแล้วผมก็ยืนยันตามมาโดยตลอดว่าชีวิตผมที่ผ่านมาแปดปีชมรมนิติกรรมนี้ตั้งโดยผู้ใหญ่ระดับประเทศนะครับ ให้ช่วยเหลือคนยากจน ผมจะไปดูถูกคนยากจนได้ยังไง นะครับไปลองไปคิดพิจารณาดูนะครับ มันยังไม่สายแต่ผมอยากจะเตือนว่า เราเป็นดาวได้แต่เราก็ดับได้นะครับ นักร้องไม่มีใครยั่งยืน นะครับคุณดู นะครับหลายๆคนนะที่เรามีการสู้กันในวงการเพลง นะผมยกตัวอย่างคดีอาร์มชุติมาก็ได้ ก็เป็นฝีมือผมเท่านั้นแหละที่อาร์มชุติมาวันนี้เป็นอิสระ นะครับในวงการเพลง นะ คุณไปถามอาร์มชุติมาก็ได้ว่าเป็นฝีมือผมหรือเปล่านะ ครับ สิ่งหนึ่งก็ตามนะครับ ผมอยากจะบอกนะครับว่า ขบวนการพวกนี้นะ ไอหมอผีพวกเนี้ย ถ้ามันสื่อวิญญาณได้จริง นะ สื่อวิญญาณสื่อถึงผีได้จริง มันต้องรู้สิใครฆ่าน้องชมพู่ นะ อย่าไปงมงายกับหมอผีนะครับ ผมอยากจะบอกเลยว่าหมอผีพวกนี้ นะถ้ามันเก่งจริงพานป่าเนี่ยนะที่ไปพูดจนหน้าแตกนะหมอไม่รับเย็บเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยหาว่าเขาเนี่ย ยังไม่ตายนะ หาว่าเขาเนี่ย เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ ผมบอกได้เลยว่า เขา รู้ไม่จริงนะเขาไม่มีทางสื่อถึงวิญญาณได้หรอกอะไรๆก็ทุบศาลทุบศาล มีดารานะคนหนึ่งเขาบอกผมว่าผมเขากลัวที่สุดคือมาบ้านเขา เดี๋ยวจะมาทุบศาลบ้านเขาอีก นะครับ คนพวกนี้ นะ มี วัตถุประสงค์คือต้องการทำลายชื่อเสียงผมเท่านั้นแหละ อดีตเนี่ยแฟนหมอผีเนี่ย เคยมาขอร้องอะไรผมใน inbox ชมรมเนี่ย ตอนที่ ถูกค้นบ้าน น่าจะจำได้นะครับถูกค้นบ้านนะน่าจะจำได้ตัวเองเนี่ยแอบอ้างเป็นหมอนะครับแล้วก็ไปทำการ นะรักษา นะครับคนที่มา อยู่ที่บ้านหมอผีนะ มีคลิปวิดีโออะไรต่างๆแล้วก็มาขอร้องผมอย่าลืมนะครับผมยังอยู่ใน inbox ไม่เคยลืมนะแต่ผมไม่เคยที่จะเอาเรื่องพวกนี้นะครับ มาเล่นงานหรือมารังแกใคร นะแต่ถ้าคุณยังออกคลิปด่าผมเรื่อยๆออกคลิปผมด่าเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณจะรู้ฤทธิ์เดชของผมนะครับ ผมพูดเลยว่าเดี๋ยวคุณจะเหนื่อยนะหมอผีส่วนหมอผี อยู่เฉยๆอย่าอย่าทำอะไรให้ ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์เนี่ยซึ่งขณะนี้กำลัง จะมีโอกาสได้เงินได้ทองนะจะมีโอกาสเป็นนักร้องจะมีโอกาสได้เงินจากสปอนเซอร์ ได้เงินจากพิธีกรต่างๆเนี่ยมากมายนะ แล้วก็อยากจะได้เป็นคนรวยนะครับ ก็ทำไป แต่ถ้ายังมายุ่งผมนะผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นนะคุณพุทธะเนี่ยอิสระนะพุทธะเนี่ยนะ ที่ อยู่เบื้องหลังในการนำเสนอข่าวอันเป็นเท็จเนี่ย นะครับผมยังไม่อยากฟ้องด้วยความเคารพนะครับผมฟ้องวันนี้ผมก็ฟ้องได้พุทธะนะ Amarin Tv นะครับที่เอาภาพผมไปโพสต์อะไรไปโพสต์ต่างๆแต่ผม ไม่อยากจะฟ้องสื่อมวลชนแล้วก็ลุงพลเนี่ย ไม่มีอยู่ในสมองผมที่คิดจะไปฟ้องลุงพลนะครับผมบอกได้เลยนะเพราะลุงพลเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผม คนที่เป็นคู่ต่อสู้ผมก็คือ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะที่เราจะต้องสู้กันอีกหลายคดีไม่ต่ำกว่าอีกยี่สิบคดีพูดตรงๆนะครับ อันอย่าไปอยู่ในเกมของเขาเลยนะผมเตือนด้วยความหวังดีด้วยความเคารพนะครับ นะผมไม่กลัวหรอกฟ้องเอาฟ้องมานะแล้วผมก็ไม่กลัวทัวร์ลงเพราะผมพูดว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำผิดกฎหมาย นะวันนี้ที่พูดเนี่ย มีคนมาด่าผมเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ ต่อว่าผมเยอะแยะว่าเอาเงินไปให้แม่ฟ้องมั่งนู่นนี่นั่นมั่ง นะแล้วก็ นักรบในตำนานเอารูปลูกผมเนี่ยไปโพสต์ประจานอะไรเงี้ยผม นะผมชินกันแล้วบ้านผมนะไม่ได้สนใจแต่ที่ความเคารพนะครับว่า ถ้าจะให้ผมไปขอขมาลุงพลที่สื่อมวลชนที่ Amarin Tv เนี่ย นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเกินขอบเขตแล้วก็ไปว่ากันในศาลนะครับ นะอันผมถึงเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า คดีน้องชมพู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะอดีตตำรวจที่มาพูดว่าตำรวจรู้หมดแล้วนะ ว่าใครคือคนร้ายจะออกหมายจับได้โน่นนี่นั่น ผมกล้าพูดได้เลยว่า ถ้าจับคดีนี้ได้มาเหยียบหน้าผมเลย นะมาเหยียบหน้าผมเลย แล้วผมท้าเลยว่า ผมปิดชมรมนิติกรรมเลยถ้าจับคดีน้องชมพู่ได้นะไออดีตตำรวจที่มาพูดเนี่ยนะที่บอกว่า รู้แล้วตำรวจโน่นนี่นั่นโธ่ คุณยังไม่เคยไปบ้านกกอกเลยอดีตตำรวจคนนี้ที่พูดอ่ะ ผ่านช่อง Amarin Tv นี่แหละนะ ที่ปั่นกระแสกันเนี่ยนะ ไม่มีหรอกครับ ผมยืนยันเลยว่าไม่มีการจับคนร้ายชมพู่ได้หรอกนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ คุณก็รอฟังแล้วกันว่า ผมไปพบใครแล้ว นะผมจะคุยกับเขาให้ชัดเจนแล้วว่า ถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้ นะครับ ถ้าเราจับคนร้ายไม่ได้เราก็ต้องแถลงให้พี่น้องประชาชนทราบทั้งประเทศว่าคดีนี้ เป็นเราส่งเป็นคดีชันสูตรการตาย นะครับให้ศาลเป็นผู้พิจารณาว่า นะ ว่ามีคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตหรือน้องผู้น้องชมพู่เนี่ยตายเพราะผิดธรรมชาติโดยตายเองนะครับ นะอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่เราจะคุยกับทางผู้ใหญ่เลยว่า ให้มันชัดเจนนะ ว่าจะจับเดินไม่ได้ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ให้มีปัญหาแบบนี้ แล้วคนหมู่บ้านกกอกเขาก็ระแวง นะครับคนก็ไม่สามารถทำหากินโดยปกติสงบสุขดังนั้นเนี่ยถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยว่าที่ผบตรเนี่ยนะครับจะต้องประกาศชัดเจนเลยว่าคดีนี้ นะครับโดยเฉพาะผู้การเนี่ยนะครับ มุกดาหารเนี่ยนะ อัครพลถ้าผมจำไม่ผิดนะประกาศเลยครับว่า คดีนี้ได้มีการส่งสำนวนไปให้อัยการเพื่อ ชันสูตรการตาย นะ แล้วก็มีการให้ศาลเป็นผู้ตัดสินว่าชมพู่มีผู้ทำให้ตายหรือตายเอง นะ มันจะได้ชัดเจน แล้วถ้ามีผู้ทำให้ตายและยังไม่สามารถหาตัวผู้กระทำความผิดได้ นะครับก็ต้องแถลงให้ชัดเจนว่านะก็ต้องงดการสอบสวนแล้วก็รอพยานหลักฐานที่ได้มาใหม่ก็หยิบคดีขึ้นมานะครับหรือขึ้นมาทำหรือหรือขึ้นมาจับกลุ่มคนร้ายถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ให้มันชัดเจน เพราะฉะนั้นมันก็จะคลุมเครือแบบนี้แล้วก็จะมีคนเนี่ยนะครับไปแสวงหาผลประโยชน์อันนี้ผมพูดตรงว่าผมไม่ได้พูดถึงลุงพลนะครับก็จะมีคนไปแสวงหาประโยชน์โดยการปั้นข่าวแล้วก็เอาข่าวพวกเนี้ยมา เรียกเรตติ้ง นะเรียกเรตติ้งแล้วก็ ไม่คำนึงถึงความสูญเสียของน้องชมพู่นะครับสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ จะเปิดใจให้ให้เห็นเลยว่า คดีนี้ตำรวจชุดสืบสวนน่ะเป็นมือหนึ่งทั้งนั้น แล้วผมรู้จักทุกคน นะชุดที่ไปชุดสืบสวนเนี่ย นะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าเป็นเพื่อนผมด้วยซ้ำไปนะครับในวงการตำรวจด้วยกันเอง เขาทำจนสุดฝีมือนะครับจนไม่สามารถที่จะหาคนร้ายได้แล้วนะ พูดตรงๆเลยหาไม่ได้แล้วเพราะว่า ดี เอ็น เอ มันไม่ตรงกับใคร นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับว่า อย่าเพิ่ง เชื่ออะไรบางอย่าง ศาลอาญารัชดา ไม่ใช่คุณจะไปยืนถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับเป็นแล้วก็ show off หรือจะไปแถลงข่าว นะครับดิสเครดิตผมในการนะ ให้ทำลายชื่อเสียงผมอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่ซีเรียสหรอกแต่ผมเชื่อว่า กระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นศาลเนี่ย ก็คงไม่ happy กับภาพที่มีการแถลงข่าวหรือภาพที่มีการถ่ายรูปเซลฟี่หน้าศาลแล้วก็ไปโพสต์ตามสื่อต่างๆในสังคมออนไลน์แน่นอนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคำฟ้องอยู่ในมือผมหมดแล้วนะครับผมรู้ว่าผมจะแก้ยังไงนะแต่ถึงผมผมบอกได้เลยว่าถึงศาลจะยกฟ้องเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ฟ้องลุงพลหรอกนะผมยืนยันเลยว่าให้สบายใจได้ว่าลุงพลก็ไปทำหากินของลุงพลไปนะครับแต่ว่าทนายความเนี่ย นะครับ อีกไม่นานนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเจอผมอีกสิบคดีนะไม่ต้องห่วง นะครับ ทนายความเนี่ยต้องเจอผมอีกสิบคดีโดยที่ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกับคนอื่นเลย เฉพาะทนายความกับผมล้วนๆเป็นเรื่องที่ต่อสู้กันติดคุกไปข้างหนึ่งเอางี้ว่าให้ติดคุกไปข้างหนึ่งนะ ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าผมเป็นคนเลวนะครับ ผมไม่ยืนมาถึงวันนี้แปดปี นะและถ้าผมไปหลอกลวงใคร วันนี้ก็คงมีผู้เสียหายเนี่ยออกมาร้องเรียนออกมาแจ้งความดำเนินคดีกับผมแล้ว นะครับผมไม่เคยทำเรื่องเลวทรามบัดซบ โดยการล้มคดียาเสพติด นะครับไม่เคยช่วยเหลือผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนกระทั่งปล่อยผู้ต้องหาคดียาเสพติดหลบหนีไปยังต่างประเทศจนไม่สามารถเอามาส่งศาลได้ส่ง ให้กับ ตำรวจได้ตามที่มีการพูดว่า เดี๋ยวจะไปเอาผู้ต้องหามาส่งมอบให้กับศาล ผมยังไม่เห็นนะ ตั้งแต่พูดจนถึงวันนี้นะครับ ยังโกหกซ้ำๆนะยังโกหกไปเรื่อยๆ นะครับผมยืนยันนะครับว่า ไม่ว่าเขาหรือเรา ถ้าผมทำผิดกฎหมายให้ศาลเป็นผู้ลงโทษผม นะถ้าเขาทำผิดกฎหมายก็ให้ศาลเป็นผู้ลงโทษเขา นะครับแต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ตลอดเวลาแปดปีที่ผมทำชมรมกรรมมาเนี่ยมีคนจนที่ผมช่วยเหลือเนี่ยนะครับ มากมายมหาศาลที่ได้ประโยชน์จากชมรมกรรม ผมไม่ใช่คนขี้โม้แล้วผมก็ไม่ใช่คนชอบเสือกเหมือนที่หมอผีพูดนะครับผมเสือกก็จริงแต่ผมเสือกช่วยคนจนคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ผมพูดตรงๆว่า ไอ้พวกที่ไปยืนน่ะผมกล้าบอกได้เลยว่า เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะนะครับ สิ่งที่ผมบอกได้เลยว่ามีคนเดียวที่ผมชอบนะ คือทนายเจมส์นะ ทนายเจมส์เนี่ยผมต้องชื่นชมว่าเป็นคนที่สุภาพแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยุ่งเรื่องของใครนะ อันนี้ผมพูดได้เลยว่าผมกล้าพูดว่าทนายเจมส์เป็นคนสุภาพแล้วก็ไม่ค่อยยุ่งกับใครก็เคยคุยกันอยู่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่ทนายความที่ต้องน่าชื่นชมนะครับที่ไม่ยุ่ง นะครับ อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองคือไม่ยุ่งนะครับในส่วนของเรื่องอื่นนะนะครับผมบอกได้เลยว่า ผมไม่ได้กลัวนะแต่ผมเตือนด้วยความหวังดีด้วยความรักและเคารพ หมู่บ้านกกอกเนี่ย ผมมีคนของผมอยู่เยอะแยะนะครับ ดังนั้นคดีชมพู่เนี่ย ผมรู้ลึกกว่าทุกๆคน แต่บางเรื่องเราพูดไม่ได้เพราะเรายังไม่มี ดี เอ็น เอ ตรงกับใครนะครับ เอาไว้ถ้าตรง ผมจะมาบอกพี่น้องประชาชนนะทราบทันที แต่วันนี้มันไม่มีมันไม่มีผู้ต้องหามันไม่รู้จะจับใครนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่สามารถจับได้แน่นอน นะครับ นะดังนั้นวันนี้จึงมาชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบแล้วก็ ไม่มีทั้งสิ้นที่ไปจะไปขอขมงขมาอะไรไม่มีนะครับเมื่อลุงพลเลือกสู่กระบวนการยุติธรรมก็ไปว่ากันในศาลนะครับศาลยกก็ผมก็ไม่ฟ้องลุงพลแต่ผมจะฟ้องทนายนะครับบอกแค่นั้นเองผมจะฟ้องทนายนะ เรื่องนี้ ก็ชี้แจงวันนี้ให้ทราบนะครับโดยทั่วกัน